สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ วันนี้ผม บูบางอ้อครับ นึกอะไรแบบแปลกๆนิดนึงพอดีมีหลายคนถามว่าเอ๊ะพิมพ์รูปเหมือนสมเด็จโตมหาบริกรรมเนี่ยจริงๆมีกี่พิมพ์กี่ขนาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมอ่ะ ยอมรับเลยว่านี่ไม่ใช่ทั้งหมดนะที่ที่เป็นพิมพ์ของท่านนะครับ แต่ว่าผมอ่ะที่เท่าที่ผมมีอ่ะผมพยายามลองค้นๆหาหาดูนะครับ แต่ว่าคือหมายถึงว่าถ้าเป็นอีกเนื้อหนึ่งด้านหลังอีกคนละบล็อกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้เอามารวมนะครับ อย่างอันเนี้ยก็จะไม่มี อ่าที่เป็นพิมพ์ใหญ่ของ อ่าเนื้อชานหมากนะครับรุ่นอินโดจีนนะครับที่เป็นที่เป็นองค์เนี้ยนะครับ ก็จะไม่ได้เอาที่เป็นเนื้อชานหมากให้ดูครับจริงๆเนื้อชานหมากก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะเพราะด้านหลังก็จะเป็น อ่าอีกบล็อกหนึ่งนะครับ ก็จะมีเลขหนึ่งอยู่ที่ยันดอกด้านหลังนะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมก็พยายามลองเท่าที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ เท่าที่หามาได้ก็ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ค้นๆเจอก็หยิบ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 มานะครับ กันกันเอาไว้นะครับ ก็นึกสนุกนะครับ เอามารวมมาให้ทุกคนลองดูกันดีกว่าว่า เอ๊ะจริงๆอ่ะคือว่ามีหลายบล็อกหลายอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมันมีเยอะแค่ไหนนะครับ ก็เท่าที่ผมรวบรวมมาได้ณตอนนี้นะครับณตอนนี้นะก็คือมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ก็มีเจ็ดพิมพ์แล้วเนาะ ก็เยอะเหมือนกันเนาะเออ จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ เรื่องรายละเอียดอะไรเงี้ยผมก็จะไม่เล่านะเพราะจริงๆมีหลายหลายรุ่นหลายยุคนะครับ ก็ถือว่ามาดูเล่นๆแล้วกันนะครับถือว่าคลิปนี้เป็นแบบส่องกันเพลินๆดีกว่านะครับ องค์นี้เนี่ยก็เป็นรุ่น อินโดจีนเนาะ ที่หลายคนเรียกว่าอินโดจีนนะครับ ปีแปดห้าเก้าห้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ จะเป็นด้านหน้าก็เป็นพิมพ์สมเด็จโตนะครับสำหรับองค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสภาพเดิมจริงๆนะครับ ดูเหมือนแบบ เอ๊ะทำไมดูแบบ ดูเหมือนใหม่จังแต่จริงๆคือเป็นคราบฝ้าที่ขึ้นที่องค์มากกว่านะครับ แล้วก็ องค์นี้ไม่ค่อยมีโดนจับมือเท่าไหร่นะครับ นี่ครับด้านหลังยันดอกนะครับ รายละเอียดของรุ่นนี้เนี่ยก็อยากให้ ลองไปดูกันนะครับ ผมมีคลิปทำไว้อยู่แล้วนะครับ องค์นี้พิเศษหน่อยนะครับ คืออะไรนะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยนะนี่ มีเส้น เกษาอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับชอบมาก นะครับ เป็นพิเศษหน่อยนะครับ นี่นะครับรุ่นอินโดจีนนะครับ อันนี้ให้ดู คร่าวๆนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เป็นแบบสนุกๆนะครับ ก็ มาลองดูกันนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็เป็น ซุ้มเถาวัลย์นะครับ เรียกซุ้มกระหนกข้างนะครับ แล้วแต่นะครับ ไหว คือตอนนี้ยังไม่มีหนังสือผมก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ควรต้องเรียกว่าอะไรนะครับ สำหรับองค์นี้เนี่ยเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ จริงๆทุกองค์ก็เคยทำ เคยมีคลิปที่เป็นพิมพ์นั้นๆอยู่แล้วนะครับนี่ครับอันนี้เป็นเนื้อใบลานนะ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งเนื้อขาวแล้วก็เนื้อใบลานนะครับสีอื่นผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะผมยังไม่เคยเห็นนะ แล้วก็จะมีออกหลายวัดนะครับ ก็ถ้าเป็นพิมพ์วัดระฆังก็จะเป็นสูงๆหน่อยนะครับเป็นพิมพ์แบบ สูงๆคือหมายถึงว่าสูงด้านนี้นะด้านนี้สูงนะครับถ้าเป็นของวัดควรก็จะเป็นแบบป้านกว่านี้หน่อยนะครับ แล้วก็ขนาดองค์ก็จะใหญ่ นะครับด้านหลังของใบลานเอกลักษณ์ของหลวงปู่นาคเนี่ยครับก็จะเป็น นี่ครับเป็นเม็ดอัลมอนด์อย่างนี้นะครับ นี่คือเอกลักษณ์เลย นี่นะครับ อย่างที่บอกครับคลิปนี้ไม่ได้ เน้น <laughs> ข้อมูลอะไรมากนะครับอันนี้เน้นแบบสนุกสนุกนะครับมาดูกันนะครับต่อไป นะครับก็เป็น บางคนเรียก สมเด็จโตพิมพ์มหาบริกรรมประคำรอบนะครับชื่อยาวมากนะครับ บางคนเรียก ข้างเม็ดนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อผงพิเศษนะครับแล้วก็พิเศษหน่อยนะครับนี่ มีทองนะครับทองของยุคหลวงปู่นาคเดิมๆที่ ท่านปลุกเสกเป็นพิเศษเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าบางคนเรียกกรรมการแล้วกันกรรมการนะครับก็จะมีทองนะครับทองก็จะเป็นทองสีนี้นะ นี่นะครับแล้วก็จะมีแป้งเจิมนะครับนี่คือแป้งเจิมเดิมๆนะครับ หลวงปู่นาคท่านไม่ได้เน้นแบบจานพิเศษอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ที่ถ้าพิเศษเนี่ยก็จะเป็นเจิมหรือไม่ก็จะปิดทองอย่างเงี้ยครับ ทองก็จะเป็นสีแบบทองยุคนั้นนะครับไม่ใช่ทองยุคปัจจุบันนะครับสีจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเวลาเห็นก็ก่อนที่จะ ใส่ราคาต่อรองกันก็ลองดูนิดนึงนะครับว่าทองเป็นทองเดิมหรือว่าทองใหม่นะครับ รวมถึงแป้งเจิมด้วยนะ นี่นะครับ เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ยันมินะครับ ยันมิแล้วก็เป็นอุณาโลมด้านบนนะครับ เอออันนี้เมื่อกี้ไม่ได้โชว์เนาะด้านหลังเอ้โชว์แล้วสิด้านหลังก็เรียบไงเนาะที่สอง <laughs> ทำให้สับสนทำไมนะครับบุบางอ้อ อ่านะครับ ทีนี้มา องค์ต่อไปครับเป็นประคำรอบเหมือนกันครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเนื้อชานหมากนะครับ เห็นว่าทุกพิมพ์เนี่ยแกะได้แบบคมชัดหมดเลยเนาะผมก็ ยุคนั้นเนี่ยเก่งมากเลยเนาะ <laughs> นอกเรื่องไปนะครับก็สำหรับพิมพ์ชานหมากเนี่ยครับ ส่องดูในเนื้อนะครับก็จะเป็นเนื้อสีแดงคล้ำๆเข้มๆนะครับแต่พอส่องไปจะเห็นว่าเป็นแบบ เป็นสาลาดำอยู่ข้างในเนื้อนะครับคือ พระอาจารย์เที่ยงเคยบอกว่าสาสาดำๆพวกนี้เกิดจากเป็นเนื่องจากเป็นหมากที่เกิดจากการบริกรรมนะครับก็คือเคี้ยวบริกรรมนะครับก็เลยว่า ก็จะมีจุลินทรีย์หรืออะไรต่างๆในน้ำลายนะครับแล้วเกิดเป็น ราดำพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่แบบ เป็นเนื้อเอาหมากไปผสมในเนื้อเฉยๆอย่างเงี้ยครับ คือเป็นหมากที่ผ่านการบริกรรมมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วด้านหลังก็จะเป็นรอย กาบหมากอย่างนี้นะครับ อยู่นะครับ โอ้คลิปนี้นี่นึกว่าจะทำเล่นๆเนาะ แต่จริงๆก็ เป็นคลิปที่ดีคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าเออเห็นแบบทุกเนื้อเนาะ เห็นทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับ แล้วก็ได้เห็นแบบทองกับเจิมด้วย นะครับ อันนี้เป็น รุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กเนี่ยท่านบอกว่าสำหรับสุภาพสตรีนะครับ หรือว่าเด็กนะครับ ก็จะมีคราบแว็กซ์อย่างนี้นะครับนี่ สำหรับเป็นพิมพ์ เป็นเนื้อผงวิเศษนะครับ เนื้อก็จะเข้มๆจัดๆอย่างนี้นะครับ นี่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  นี้เลยนะครับ เสร็จแล้วต่อไปนะครับ นี่เป็นเนื้อชานหมากเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ อมดำๆเลยนะ นี่นะครับก็จะมีดำๆอยู่ในเนื้อเหมือนกันนะครับ คือพระที่สร้าง เนี่ยมีหลายรุ่นหลายวาระนะครับ นี่ด้านหลังเป็นกาหมากเหมือนกันเห็นไหมครับ จะมีดำๆอยู่ข้างในเนื้อนะครับ คืออยู่ในเนื้อนะครับ ไม่ได้อยู่ข้างนอก ก็แผ่นสุดท้ายนะครับ เป็นหลังกาหมากเหมือนกันนะครับ ทุกองค์เนี่ยเห็นองค์เล็กๆอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยคมชัดหมดเลยนะครับ แต่ละองค์ก็จะสร้างแต่ละยุคแต่ละอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เดี๋ยวไว้รอหนังสือพี่นุโคเสร็จนะครับ ก็ เราก็น่าจะได้มีความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมบูบางอ้อก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คือคิดว่าจะทำเป็นคลิปดูเล่นนะ แต่จริงๆนี่เหมือนรวมแบบมวลสารทั้งหมด แล้วก็รวมแบบ มีทั้งปิดทองเดิม มีทั้งแป้งเจิมนะครับ มี ทุกอย่างครบทั้งใบลานทั้งเนื้อผงวิเศษ ผงขาวเนี่ยนะครับ แล้วก็ผง คือหมายถึงว่าผงสมเด็จ สีขาวนะครับ แล้วก็เนื้อชานหมาก เนี่ยเอาไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากนะครับ ตอนแรกคิดว่าทำเล่นๆนะครับ แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับ ได้ ได้ มีความรู้กันนะครับสำหรับวันนี้ผมบุ๋มอ้อขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดชอบใจก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ